สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เรามาให้สามรัฐกันนะคะ เอาสามรัฐไปก่อนนะคะเม็ดเดียว เม็ดเดียวอยู่ที่เจ็ดสองนะคะ ฟันเจ็ดรองสองแล้วกันนะคะตัวนี้ กันก็จะเป็นเจ็ดสามค่ะ เจ็ดสองเจ็ดสามนะคะแล้วก็ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะคะ สามหนึ่งแล้วก็สามแปดนะคะ ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดนะคะตัวนี้ หกชุดเด่นๆอยู่ที่สองชุดค่ะเจ็ดสองเจ็ดสาม ฟันเจ็ดนะคะ ฟันเจ็ดฟันเจ็ดรอง ฟันเจ็ดรอง รอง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 แปดแล้วกันนะคะ นะ ฟันเจ็ดรองแปดนะคะเผื่อมันไม่มาเจ็ดสองนะคะ ฟันเจ็ดรองแปดสายรูดนะคะจะได้นะคะ สามตัวก็ สามตัวเราคิดว่ามันมาตัวนี้เจ็ดแปดเจ็ดแปดสองนะคะ เจ็ดแปดสองเจ็ดแปดสาม แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสามนะคะเจ็ดสองเจ็ดสองหนึ่งค่ะ นี่เลยสามตัวนะคะสามรัฐนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเดือนแปดปีหกสิบสี่นะคะ ตัวนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ นะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยค่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็ เป็นหุ้นต่างประเทศนะคะ เยอรมันนะคะ เขียนซะหน่อยนะคะมือขวา เดี๋ยวเขียนไม่ได้นะคะ เยอรมันอังกฤษ รัสเซียนะคะ นี่ เยอรมันอังกฤษรัสเซียฟันเจ็ดรองแปดนะคะสายรูดนะคะ สายลากก็เจ็ดสองเจ็ดสามลากไปเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะขอให้ได้ทุกๆท่านนะคะขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะก็จะเป็นดาวโจรนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์เพจนะคะ ด้วยนะคะเพจชื่อว่าพาตลอนนะคะขายทุกอย่างนะคะ พาตลอนขายทุกอย่างเดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้นะคะ กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย